สดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะดูสิคะ สมัยก่อนต้องใช้เคียวเกี่ยวข้าวกัน เดี๋ยวนี้ดูสิคะ อะไรๆก็จ้างไปหมดเลย
บอกสู้คนไม่ได้หรอก
นี่ ใช้เครื่องทุ่นแรง ตัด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 แบบนี้ละค่ะ เห็นไหมคะ จะได้ฟางด้วย ใช้ทำประโยชน์ได้หลายอย่าง จะได้ใช้ฟางด้วยค่ะ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างมากเลย
เดี๋ยวน้ำมันหมดทำไงอ่ะ
ดูสิคะ ถ้าใช้แบบนี้ น้ำมันอยู่ไหนคะ น้ำมัน น้ำมันต้องคอยเติมนะคะคุณ ถ้าไม่ได้ให้น้ำมันเขาไม่ให้ข้าวเขากิน เขาก็จะไม่ช่วยเรานะคะ ใช้เครื่องทุ่นแรงค่ะ ดูสิคะ ตัดหญ้า เอามาตัดข้าวด้วย ใช้งานได้หลายอย่างจริงๆเลยเจ้าคุณพี่เนี่ย คุ้มค่ะ สมัยก่อนเวลาเกี่ยวต้องไปช่วยคนโน้นคนนี้ แล้วเขาถึงทีเราเขาก็มาช่วยเราทำบ้าง แต่เดี๋ยวนี้ต่างคนต่างทำค่ะ ช่วยกันหายากมากไม่มีแล้วค่ะ ดูบรรยากาศทุ่งนาบ้านเรา เพื่อนของพี่น้อง ดูสิคะ กว่าจะได้กินข้าว เหนื่อยไหมคะเนี่ย ปลูกข้าวไว้กินค่ะ ดูสิคะ ปลูกไว้กินค่ะ โอ้ย งานหนัก งานหนักไม่เบาเลยค่ะ